สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินทำเลดีๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะทำเลดีคือติดถนนเส้น 322 บ้านนาแก่งคอยนะคะ เป็นถนน4เลนเนาะตรงนี้นะคะมีขนาด 18 ไร่กับ 67 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 2,500,000 บาท ราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าที่ดินของเราเลยนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นไม้ไม้ล้อมสูงๆนะตรงนี้นะคะ ไปจนถึง คันนาด้านนู้นนะคะ ตรงมีควายยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ อันเนี้ยหน้ากว้างประมาณ 200 เมตรนะคะ แนวยาวนะคะ หรือแนวลึกนะคะ ประมาณ 150 เมตรที่ดินของเรานะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนสี่เลนเส้น 322 บ้านนาแก่งคอยเนี่ย จะหันออกทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล 12 เมตรนะคะ ตอนเนี้ยเหล่งยืนอยู่ประมาณที่หลักกิโลเมตรที่ 35 นะคะ ของถนนเนาะ ตัวถ้ามาจากบ้านนานะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือของเหล่งเนาะถ้าไปแก่งคอยก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ ตรงนี้จะมี ที่เขาทำไม้ล้อมนะคะ มีไม้ล้อม มีไฟฟ้า มีประปาเข้าถึงที่ดินเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เขาทำนาอยู่ที่ดินของเรานะคะ ขนาดก็คือ 18 ไร่ 67 ตารางวานะคะ ลูกค้ามี2คนมาแบ่งกันก็ยังสวยนะคะ เพราะว่าหน้ามันกว้างมากๆเลย200กว่าเมตรนะคะ 200 นิดๆเลยนะคะ ขอบเขตนู่นจนถึงเกือบถึงน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดใกล้ๆเลย ลูกค้าจะดูก็จะเป็นอบต.ป่าขะนะคะ ตรงนี้ห่างจากอบต.ป่าขะนะคะ 850 เมตรนะคะ ห่างจากปั๊มปตท.หนองเขี้ยมประมาณ 2 กิโลนะคะ ห่างจากเทศบาลบ้านนาประมาณ 5 กิโล ห่างจากโรงพยาบาลนครนายกประมาณ 23 กิโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 90 กิโลนะคะ โฉนดของเราเป็นครุฑแดงนะคะ มีใบเดียวนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ตอนนี้เจริญมากๆเลยนะคะ ดู รถวิ่งไม่ขาดสายเลยนะคะ ลูกค้าเหมาะมากเลยมาทำธุรกิจนะคะ ราคานะคะ ถ้าลูกค้ามาดูเนี่ย ราคาก็ต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ